สวัสดีครับผมดร.กัน สุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้ ก็ตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ว่า สถานบันเทิงครบวงจร ปลายทางสุดท้ายของนายก และรัฐบาล ก็ ฟังดูแล้วก็ เข้าใจได้ไม่ยากใช่ไหมครับ ว่าผมกำลังจะพูดในเรื่องอะไรครับ นะ แน่นอนครับผมกำลังจะ พูดคุยกับท่าน ว่าในความคิดของผมนั้น สถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex หรือที่เรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่าร่างกฎหมายการประกอบกิจการสถานบันเทิงครบวงจรพ.ศ. จุดๆๆนี่นะครับ มันจะเป็นปลายทางสุดท้ายของรัฐบาลก็รัฐบาลของนายกแพทองธารแหละครับ เรื่องนี้ต้องเรียนกับทุกท่านนะครับว่า มันก็เป็นการตั้งสมมติฐานของผมครับ หรือเป็นการคาดเดาก็ได้ครับภาษาง่ายๆเป็นการตั้งสมมติฐานว่า สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากสงกรานต์นี้ไปครับ นะคนที่มีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับ รัฐบาลหรือกับ พรรคเพื่อไทยหรือกับตัวนายกแพทองธารนั้น นะ คิดจะทำอะไรบ้าง ก็เรียนว่าเป็นการคาดเดาเป็นสมมติฐานนะครับนะเป็นการคาดเดาความคิดครับหรือเป็นการตั้งสมมติฐานในความคิดของคนคนหนึ่งครับซึ่งก็ไม่ใช่ใครครับก็คือเป็นการคาดเดาหรือตั้งสมมติฐานในความคิดของคุณทักษิณครับ ซึ่งผมมองว่า รัฐบาลของนายกแพทองธารนะฮะหรือตัวนายกแพทองธารเองนั้น นะครับอำนาจในการที่จะตัดสินใจว่าจะ เดินไปทางไหนอย่างไรนั้นน่าจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของคุณทักษิณเป็นหลักแหละครับ เรียกว่าถ้าคุณทักษิณให้คำแนะนำนะฮะออกมาอย่างไร หรือเรียกว่าชี้คุณทักษิณนั้นสามารถจะชี้นกเป็นไม้ก็ได้หรือชี้ไม้เป็นนกก็ได้ครับเพราะฉะนั้นนะเรื่องของการพูดคุยในวันนี้นะถ้าจะเอากันตรงๆก็คือเป็นการคาดเดา ความคิดของคุณทักษิณ หรือพูดอย่างเป็นทางการก็คือเป็นการตั้งสมมติฐานในสิ่งที่เป็นความคิดของคุณทักษิณนะฮะใน เหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือหลังสงกรานต์เนี่ยนะครับนี่ก็เข้าหลังสงกรานต์แล้วนะครับ ถามว่าทำไมผมจึงไม่ตั้งสมมติฐานนะฮะที่เป็นความคิดนะของนายกโดยตรงครับเพราะว่าตัวนายกนั่นก็คือ คุณแพทองธารนั้นเป็นนายกที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็มีอำนาจเต็มที่ในการที่จะปรับครม.
นะไม่ว่าจะปรับเฉพาะในพรรคเพื่อไทยหรือปรับใหญ่คือปรับในพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคครับหรือจะไม่ปรับ หรือจะแต่งตั้งใครเป็นรัฐมนตรีหรือเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีนั้นเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวครับ แต่ว่านี่ในทางนี่ที่ผมพูดมานั้นมันเป็นแนวทางเป็นเรื่องของการ เรียกว่าทางกฎหมายนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติก็อย่างที่ผมพูดมาแหละครับว่า นายกเอกแพทองธารนั้นก็เป็น เรียกว่าอะไรครับเป็นลูกสาวของคุณทักษิณนะครับ และที่ผ่านมานั้นมันก็มีข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ทำให้สังคมไทยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการเดินนะแต้มคูการเดินหมากทางการเมืองของคุณแพทองธารหรือรัฐบาลชุดนี้นั้นก็ อยู่ภายใต้การเรียกว่า แนวทางนะหรือภายใต้ความคิดหรือภายใต้การให้คำแนะนำหรือชี้นำของคุณทักษิณมาโดยตลอดนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็เอาตรงๆเลยดีกว่านะครับ ในการพูดคุยเรื่องนี้ผมได้ทำเป็นแผนภูมิขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็นแผนภูมิแสดงนะครับ แสดงสมมติฐานที่ผมได้พูดมาเมื่อครู่นี้ ว่ามันอาจจะ เกิดขึ้นในแนวทางใดได้บ้างครับและสุดท้ายนั้นทุกๆแนวทางที่ผมตั้งเป็นสมมติฐานนั้นมันจะไปจบลงตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในรายละเอียดนะครับผมขออนุญาตที่จะเปลี่ยนหน้าจอจากหน้าผมไปเป็นแผนภูมินะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับแผนภูมิหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับก็ต้องเรียนว่าอาจจะอ่านยากสักนิดหรือเปล่าครับนะเพราะว่า1ผมเขียนเองด้วยมือครับ ใช้เส้นใช้มือลากเส้นเอาไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดแต่ประการใดนะครับแล้วก็เป็นลายมือของผมทั้งหมดนะครับนะภาพรวมของแผนภูมิก็เป็นแบบนี้ครับนะท่านดูภาพรวมเป็นแบบนี้นะในรายละเอียดผมจะโค้ดเข้าไปใกล้ๆครับนี่ครับ นี่คือด้านบนสุดครับนะเฟรมแรกกรอบแรกของแผนภูมินี้ผมเขียนคำว่านายกและรัฐบาล นะ ส่วนข้างล่างลงมานั้นก็จะเป็นสมมติฐานที่ผมตั้งไว้ว่ามันอาจจะเกิด สิ่งเหล่านี้นะเป็นการคาดเดาครับว่าคุณทักษิณอาจจะคิดที่จะปรับครม.นะก็เป็นสมมติฐานที่ผมตั้งขึ้นนะครับมีปรับครม.เห็นไหมครับมีคำว่าปรับครม.ใช่ไหมครับนะปรับครม.หรือปรับครม.นั้นก็ยังแยกออกเป็นครับเป็นปรับใหญ่กับปรับเล็ก นะฮะหรือถ้าจะไม่ปรับครม.อย่างเดียวก็อาจจะเป็นปรับทั้งครม.และปรับทั้งพรรคร่วมนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเป็นอีกสมมติฐานหนึ่ง หรือ อาจจะไม่ปรับเลยครับคือไม่ปรับทั้งครม.และไม่ปรับทั้งพรรคร่วมนั่นหมายความว่าในการพูดคุยในวันนี้ในการคาดเดาของผมในวันนี้ในการตั้งสมมติฐานของผมในวันนี้ผมตั้งสมมติฐานไว้3ประการนะครับก็คือนะอาจจะมีการปรับครม.เกิดขึ้น นะหรืออาจจะมีการปรับทั้งครม.และปรับทั้งพรรคร่วม หรือไม่ปรับเลยทั้งครม.และพรรคร่วมครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่ นะสมมติฐานแรกครับ นะถ้าผมจะเดาความคิดของคุณทักษิณ นะผมก็จะตั้งครม.ตั้งสมมติฐานเอาไว้อย่างนี้ว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นในเวลาอันไม่ไกลจากนี้นัก นะนี่เป็นสมมติฐานนะครับนะซึ่งการพิสูจน์สมมติฐานนี้นะก็คงต้องใช้เวลาคือรอครับว่ามันจะมีการปรับครม.เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะอันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมีการปรับครม.นั้นนะผมก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นการปรับได้ใน2แบบ แบบแรกก็คือเรียกว่าปรับใหญ่ อีกแบบนึงคือปรับเล็กครับ คำว่าปรับใหญ่นั้นผมหมายความว่าปรับ นะครม.ของทุกพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งในกรณีนี้เป้าหมายสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะที่ผมเข้าใจนะ วิเคราะห์เอาก็น่าจะอยู่ที่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักครับ ผมเดาใจคุณทักษิณอย่างนี้นะหรือเดาใจนายกแพทองธารก็ตามแต่ครับว่าต้องการยึดเอากระทรวงมหาดไทยมาอยู่ในการดูแลของพรรคเพื่อไทยเพราะนะครับนะ พรรคเพื่อไทยนั้นมองว่ากระทรวงนี้นะเป็นกระทรวงที่ เรียกว่า ดูแลข้าราชการนะในสังกัดเนี่ยทั้งประเทศครับ ผู้ว่าทุกคนในอำเภอทุกคนผู้ใหญ่บ้านกำนันล้วน under กระทรวงมหาดไทยทั้งสิ้นดังนั้นผมก็วิเคราะห์คาดเดาว่าพรรคเพื่อไทยคิดว่าถ้าได้กระทรวงนี้มาอยู่ในมือก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นได้เปรียบในการเลือกตั้งในครั้งต่อไป เพราะนั้นนี่ผมมองว่านี่เป็นเป้าหมายนะถ้าจะมีการปรับใหญ่ก็ต้องคุยกันครับเพราะว่ากระทรวงนี้ในปัจจุบันนั้นไม่ได้อยู่ในการดูแลของพรรคเพื่อไทยครับแต่อยู่ในการดูแลของพรรคภูมิใจไทยของหัวหน้าพรรคคือคุณอนุทินที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ก็ต้องคุยกับคุณอนุทินให้รู้เรื่อง นะครับ ถ้าคุยกันรู้เรื่องคุณอนุทินยอมนะหรือพรรคเพื่อไทยโทษพรรคภูมิใจไทยยอมขยับนะตัวออกจากกระทรวงมหาดไทยก็ถือว่าจะมีการปรับใหญ่เกิดขึ้นครับนะเมื่อคุณอนุทินไปส่วนจะไปอยู่กระทรวงไหนนั้นเดี๋ยวผมจะไม่พูดถึงแล้วครับนะแต่ต้องมีกระทรวงรองรับแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการตกลงกันได้ยินยอมกันนะในพรรคร่วมรัฐ ทุกพรรคนะก็จะมีการปรับใหญ่ ทีนี้ก็ไม่เพียงแต่ปรับเฉพาะกระทรวงมหาดไทยเท่านั้นครับแต่ก็จะปรับกระทรวงอื่นๆด้วยของพรรคเพื่อไทยนะผมก็มองว่ากระทรวงที่จำเป็นจะต้องปรับ นะเพราะว่าคนที่อยากเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนี้ ก็รอครับไม่ได้เข้ามาเป็นสักทีนึงก็รอ ผมก็เดาว่าคุณทักษิณหรือคนที่มีอำนาจในพรรคเพื่อไทยนั้นก็น่าจะมีการไปพูดคุยอะไรตกปากตกคำกับคนที่เขาจะมาเป็น รัฐมนตรีกระทรวงนี้ไว้หรือเปล่าครับ ก็คือกระทรวงกลาโหมนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นอีกกระทรวงหนึ่งซึ่งก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากครับว่าจะมีการปรับครม.นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันนี้ต้องย้ายก้นออกจากกระทรวงกลาโหมแล้วครับแล้วก็ให้คนคนนี้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีแทนเขาพูดกันนะครับว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถ้ามีการปรับนะครับก็คือ เรียกว่านายทหารยศน้อยเขาใช้คำนี้นะเขาไม่พูดชื่อนะจะมีนายทหารยศน้อยมาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ว่าจะมาเป็นได้หรือไม่นะจะเป็นที่ยอมรับของบรรดาขุนทหารนะของกองทัพหรือไม่อันนี้ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือถ้ามาเป็นแล้วนะจะทำให้สถานะของนายกแพทองธารนั้นตกที่นั่งลำบากเหมือนกับอดีตนายกเศรษฐาหรือไม่อันนั้นก็คงต้องรอกันต่อไปครับก็น่าจะมีการปรับนะ เอา มีการปรับเอารัฐมนตรีว่าการ กลาโหมออกไปด้วยถ้าทำได้นะครับถ้าตัดสินใจทำถ้าพรรคเพื่อไทยกล้าที่จะทำนะ ผมว่ามันก็ต้องปรับกระทรวงนี้และอาจจะมีกระทรวงอื่นๆอีกครับ นะของพรรคเพื่อไทยเช่นกระทรวงพาณิชย์หรือก็มีข่าวอยู่นะครับซึ่งผมก็ว่าไปตามข่าวส่วนพรรคร่วมอื่นๆนั้นถ้ามีการขยับมันก็ต้องขยับกันเป็นพวงแหละครับ ถ้ายินยอมกันทุกพรรคนะ ก็ขยับแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคถูกไหมครับที่เขาอาจจะไม่ยอมขยับก็ได้ นะฮะเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคชาติไทยพัฒนานะอาจจะไม่ขยับก็ได้บอกว่าเหมาะสมดีแล้วไม่อยากขยับไม่อยากให้มี แรงกระเพื่อมในพรรคก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคการเมือง ครับนี่คือสมมติฐานแรกครับถ้าจะมีการปรับครม.ก็คือปรับใหญ่แต่ถ้าปรับใหญ่ไม่ได้ หมายความว่าเป้าหมายที่พรรคเพื่อไทยต้องการจริงๆเขาไม่ยอมคือพรรคภูมิใจไทยไม่ยอมขยับไม่ยอมที่จะไปอยู่พรรคกระทรวงอื่นนะคุณอนุทินนั้นต้องอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยก็คือไม่ยอม ถ้าไม่ยอมนะครับนะแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพรรคร่วมรัฐบาลมันก็อาจจะเกิดการปรับครม.อีกอย่างหนึ่งครับที่เรียกว่าปรับเล็กนะ ถ้าปรับเล็กนี่ก็คืออาจจะในความหมายของผมนั่นคือปรับเฉพาะในพรรคเพื่อไทย หรืออาจจะมีพรรคอื่นที่เขาอยากจะเปลี่ยนบ้างก็ได้ครับแต่ว่าก็คงไม่ทุกพรรคไปถูกไหมครับเรียกว่าปรับเล็กครับถ้าเป็นการปรับเล็กเนี่ยนะครับหมายความว่า กระทรวงมหาดไทยก็ยังอยู่ที่เดิมครับเจ้ากระทรวงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ผมคาดเดานะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทรวงกลาโหมและกระทรวงอื่นๆในสังกัดของพรรคเพื่อไทยอันนี้คือการปรับเล็กนะครับนี่นะฮะคือสมมติฐานแรกครับคือ ถ้ามีการปรับครม.ผมเดาความคิดของคุณทักษิณนะถ้ามีการปรับนะแต่มีหรือไม่มีนี่ผมไม่ยืนยันนะต้องให้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์ครับจะเร็วจะช้าก็เดี๋ยวก็รู้เองครับ แต่ถ้า สมมติฐานที่2ครับ ถ้าปรับครม.มันไม่พอครับมันไม่ได้ นะคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องนะกับ พรรคที่ กับกระทรวงที่พรรคเพื่อไทยต้องการนะฮะคุยกันไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะฮะไม่ยอมที่จะขยับตัวออกมันก็อาจจะมีแนวอีกแนวทางหนึ่งมีอีกสมมติฐานหนึ่งครับนะฮะที่ผมคาดเดาไว้นะครับนี่ผมเรียนว่าเป็นการคาดเดานะเป็นสมมติฐานเท่านั้นนะครับก็คือ จะปรับทั้งครม.และก็ปรับทั้งพรรคร่วมรัฐบาล อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นถูกไหมครับ นะทีนี้ถ้าเกิดมีการปรับพรรคร่วมรัฐบาลนั้นในเบื้องต้นที่ผมมองเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าพรรคที่พรรคเพื่อไทยจะปรับออกก็เป็นกระแสเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ก็คือพรรคภูมิใจไทยครับก็จะอยู่ ในกรอบนี้แหละครับเอาภูมิใจไทยออกครับ เอาออกเฉยๆครับโดยไม่มีการเอาพรรคอื่นเข้ามาทดแทนมาชดเชยครับถ้าอยู่ในกรณีนี้อยู่ในสมมติฐานนี้แน่นอนครับ สิ่งแรกที่พรรคเพื่อไทยต้องทำก็คือยึดเอากระทรวงมหาดไทยมาก่อน นะเพราะว่าก็ เอาพรรคภูมิใจไทยออกไปแล้วครับกระทรวงนี้ก็ต้องมาอยู่ในกำมือของพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนถูกไหมครับทีนี้ถ้าเอาพรรคภูมิใจไทยออกครับสสนะที่ เป็นอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลก็หายไป แต่ว่าจากการคำนวณตัวเลขแล้วเนี่ยหายไปมันก็ยังคงถ้าพรรคอื่นยังคงนิ่งนะครับพรรคร่วมอื่นยังคงนิ่งไม่ขยับไปไหน นะก็ยังคงมีเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งอยู่ปริ่มๆครับนะเขาดูตัวเลขกันอย่างนั้นนะครับตัวเลขทางคณิตศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็เดาว่าน่าจะมีการไป กวาดต้อนงูเห่ามาจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน ก็คงพอทราบกันดีนะครับว่าก็มีสสของพรรคร่วมฝ่ายค้านจำนวนหนึ่งครับอย่างน้อยก็อาจจะถึง อาจจะใกล้ๆ20 คนนะประมาณนั้นนะครับ นะฮะ มาเป็นงูเห่าแล้วเข้ามายกไม้ยกมือแต่ว่าจะย้ายมาได้หรือเปล่านั้นไม่ทราบแต่ก็ยืนยันได้ว่ามันน่าจะมีการไป หางูเห่ามาเสริมครับเพื่อความมั่นใจในการทำหน้าที่เป็นรัฐบาล นะฮะแล้วก็ที่เหลือครับก็คงปรับ กระทรวงกลาโหมและกระทรวงอื่นๆครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนี่คือปรับ เรียกว่าปรับครม.แล้วก็พรรคร่วมครับ นะซึ่งการปรับกระทรวงปรับกระทรวงกลาโหมและกระทรวงอื่นนั้นก็แล้วแต่ครับปรับได้ครับถ้าพรรคอื่นเขาไม่ยอมปรับเขาก็ปรับแต่พรรคเพื่อไทยแหละครับนะนี่เปลี่ยนไปเอาพรรคภูมิใจไทยออกครับโดยที่ไม่มีการหาพรรคอื่นเข้ามาเสริมครับหรือในสมมติฐานนี้ นะก็คือปรับครม.และพรรคร่วมเนี่ยครับเอาภูมิใจไทยออกครับนะแล้วก็ เอาพรรคประชาชนเข้ามาเสริมแทน ถ้าเป็นอย่างนี้เสียงมันก็ดูมั่นคงครับแต่ว่าพรรคประชาชนนั้นก่อนหน้านี้ก็ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน นะมีอย่างเดียวครับพรรคเพื่อไทยตั้งยุบสภาแล้วจากที่มีการเลือกตั้งใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่การเมืองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ยึดอะไรเป็นแก่นสารได้แน่นอนนะครับ นะไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิด เหตุการณ์นี้คือจริงนะครับก็คือเอาภูมิใจไทยออกแล้วก็เอาประชาชนเข้ามาแทนครับแน่นอนครับถ้าเป็นกรณีนี้ เสียงของพรรคร่วมมันก็ดูจะมั่นคงครับถ้าพรรคประชาชนยอมกลืนเลือดของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับแน่นอนครับพรรคเพื่อไทยก็ต้องไปเกาะกลุ่มเอากระทรวงมหาดไทยไว้แน่นอนเพราะว่าเป็นเป้าหมายมาโดยตลอดอยู่แล้วครับแล้วก็คงมีการปรับนะกลาโหมและกระทรวงอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันครับก็ต้องให้นะว่าพรรคประชาชนที่เข้ามานั้นจะให้ไปดูแลกระทรวงไหนที่เป็นกระทรวงของ พรรคที่ถูกปรับออกไปหรือมีการขยับตัวกันก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของสมมติฐานที่2ก็คือนะปรับครม.แล้วก็ปรับทางพรรคร่วม อีกสมมติฐานหนึ่งครับถ้ามันเกิดขึ้นไม่ได้เลยจริงๆคือไม่ว่าจะเป็นกับครม.ธรรมดานะฮะหรือปรับครม.และพรรคร่วมไม่ทำเลยพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณไม่มีความคิดนี้เลยสมมติฐาน2อย่างนี้ไม่เป็นความจริงไม่เกิดขึ้นเลยนี่นะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ครับก็จะมาเป็นสมมติฐานที่3ครับนะก็คือไม่ปรับครม.แล้วก็ไม่ปรับพรรคร่วมด้วยก็คืออยู่กันเหมือนเดิมเหมือนปัจจุบันนี้แหละครับ ก็อยู่กันไปครับนะต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปนะเกาะกลุ่มอำนาจในกระทรวงที่ เป็นเจ้ากระทรวงอยู่ครับแล้วก็ใช้อำนาจนั้นผมเคยพูดเสมอนะครับว่านะก็แต่ละคนก็ใช้อำนาจนั้นในการไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็พรรคของตัวเองครับรวมถึงอาจจะมีการปกป้องนะ สิ่งที่เป็นของตัวเองที่อาจจะได้มาโดยอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับแต่ถ้าเกิดกรณีนี้นะครับถ้าสมมติฐานนี้เกิดขึ้นคือไม่ปรับเลยนี่นะครับคนที่จะต้องรับบทหนักก็คือตัวนายกแพทองธารครับ เพราะว่าก็จะต้องไปเผชิญกับเรื่องร้องต่างๆมากมายครับนะผมโค้ดมาให้ดูนะเป็นเพียงบางส่วนนะครับเรื่องร้องที่นายกแพทองธารอาจจะต้องไปเผชิญเช่น กรณีตั๋ว PN กรณีชั้น 14 นะซึ่งก็จะถูกร้องว่า ละเลยต่อการทำหน้าที่นะครับนะก็คือร้องตาม กฎหมาย มาตรา 157 นั่นเองครับหรือกรณีของที่ดินที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่ นะที่เขาก็ได้มีการอภิปรายกันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือเรื่องของที่ดินสนามกอล์ฟอันพายซึ่งอันนี้ก็จ่ออยู่แล้วครับนะฮะหรือมันก็มีการพูดกันหนาหูครับว่าเอ๊ะ รัฐพันลึกเนี่ยผมไม่ทราบนะก็มีจริงหรือมีไม่จริงแต่เขาพูดกันมากครับว่า รัฐพันลึกนั้นต้องการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีถ้า คำพูดนี้เป็นจริงครับมันก็จะกลายเป็นแรงกดดันถูกไหมนะฮะ เกิดขึ้นกับรัฐบาลอย่างแน่นอนครับเอาละครับนี่คือ3สมมติฐานที่ผมวิเคราะห์ว่านะมันอาจจะเกิดขึ้นครับแต่มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนั้นก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับเพราะว่า มันต้องดูว่า จะมีความคิดนี้เกิดขึ้นหรือไม่นะครับผมก็คาดเดาแล้วก็ตั้งเป็นสมมติฐานไว้ครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูต่อไปครับดูข้างล่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสมมติฐานที่1ที่2ที่3ก็ตามแต่นั้นมันจะมีเส้น ลากโยงลงมาเกี่ยวข้องกันที่กรอบข้างล่างเลยนะครับกรอบข้างล่างนี้นะผมชี้ให้ดูนะครับก็คือกรอบนี้นะครับ กรอบนี้นะครับผมเขียนได้ว่าผลักดันร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรเข้าสู่การพิจารณานะวาระที่1นะครับก็หมายความว่านี่เป็นเป้าหมายผมวิเคราะห์นะฮะผมคาดเดาด้วยตัวผมเองนะครับว่านะนี่คือเป้าหมายที่คุณทักษิณหรือนายกแพทองธารหรือพรรคเพื่อไทยต้องการมากที่สุดครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะถูกเลื่อนไปในการพิจารณาเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาแต่เมื่อผมมาพิจารณาดูแล้วฟังคำพูดของคุณทักษิณก็ดีหรือนายกแพทองธารก็ดีหรือพลพรรคของพรรคเพื่อไทยก็ดีนั้นยังยืนยันที่จะเดินหน้าที่จะผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ต่อไปครับและโดยส่วนตัวผมว่านี่เป็นเป้าหมายที่ คุณทักษิณต้องทำให้ได้ หรือต้องการมากที่สุดครับเพราะฉะนั้นทุกๆนะ จึงมีเส้นลากจากทุกเส้นครับไม่ว่าจะเป็นปรับครม.อย่างเดียวนะครับ นะหรือปรับครม.แล้วก็ปรับพรรคร่วมด้วยนะครับมันก็มีเส้นลากมาสู่กรอบนี้ ทุกๆเส้นเหมือนกันครับนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมติว่ามีการปรับใหญ่ ก็คือยอมคุยกันได้ในพรรคร่วมถูกไหมครับปรับใหญ่นะครับพอปรับเสร็จปั๊บนะครับเพื่อไทยยึดกระทรวงมหาดไทยไปได้แล้วครับ ปรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีอื่นๆลงตัวเรียบร้อยแล้วครับก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนี่อาจจะไม่นานนักนะหรือจะนานก็ตามแต่ครับเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะในกระทรวงมหาดไทยดีแล้วพร้อมชนแล้วพรรคเพื่อไทยก็จะเสนอร่างนี้เข้าสู่สภา ครับทีนี้เมื่อเสนอร่างนี้เข้าสู่สภาเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจแล้วครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นจะมีพรรคไหน เอาด้วยหรือไม่เอาด้วย แน่นอนครับพรรคที่ไม่เอาด้วยนั้นถ้าพรรคภูมิใจไทยยังยืนยันในคำพูดของเรียกว่าเลขาธิการพรรคก็คือไม่เอา มันก็ ก็พรรคเพื่อไทยก็ไม่สนใจแล้วครับเพราะว่าเขาพร้อมแล้วนี่ครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยโทษถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่เอาด้วยและมีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นปฏิเสธเพราะถ้าดูกระแสประชาชนที่มาคัดค้านเนี่ยมันมีจำนวนมากเขาอาจจะตัดสินใจไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยครับ นะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็มองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ นะ พร้อมแล้วครับที่จะกระโจนเข้าสู่สนามการเลือกตั้งเพราะยึดเอามหาดไทยมาไว้ในมือแล้วครับปรับที่ทางเอาผู้คนที่ไม่ใช่คนของตัวเองออกซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ นะมันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายในกระทรวงนี้แต่ว่าการเมืองนั้นบางทีมันก็ไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วครับอะไรที่อยากทำเพื่อตัวเองก็จะทำกันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะถ้าเขาพร้อมเขาไม่สนแล้วครับถ้าเห็นว่าเสียงไม่พอเขาก็ยุบสภา เลือกตั้งกันใหม่ครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปรับใหญ่หรือปรับเล็ก ปรับเล็กนะครับหมายความว่าพรรคภูมิใจไทยยังอยู่ทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับนะอยู่ทั้งคู่นะ ปรับเล็กครับนะก็สุดท้ายเลยก็จะเดินมา สู่กรอบนี้คือผลักดันร่างกฎหมายนี้เข้าสู่สภาเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมไม่ทราบนะครับว่าเหตุผลกลใดพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณนั้นจึงต้องการให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ นะมีผลบังคับใช้ตราเป็นกฎหมาย นะซึ่งผมเป็นคนหนึ่งครับที่คัดค้านไม่เห็นด้วยกับร่าง กฎหมายฉบับนี้เพราะว่าผมเห็นว่าการมีบ่อนการพนันเกิดขึ้นนั้นแม้จะอยู่ในสถานบันเทิงครบวงจรเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องของเป็นพิษเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อประเทศชาติต่อสังคมไทยและต่อประชาชนนะครับเรื่องนี้ไม่เพียงผมคนเดียวครับแต่ว่าคนไทยทั้งประเทศนะหรือองค์กรนะกลุ่มบุคคลต่างๆนั้นต่างมีความคิดเห็นสอดคล้องกันครับจึงมีประชาชนนะคณะบุคคลต่างๆหลากหลายอาชีพมากออกมาแสดงความ ไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านกันมากมายเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาครับจนกระทั่งรัฐบาลหรือคุณทักษิณก็ตามแต่นั้นตัดสินใจที่จะต้องเลื่อนร่างกฎหมายฉบับนี้ออกไปก่อนครับแต่ ที่ผมบอกว่ามันเป็นเป้าหมายที่เขาอยากได้ เขานี่คือใครคงทราบนะครับเพราะนั้นก็ถอยไปก่อนครับแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อครับ ต้องเดินหน้าผมเดาว่าต้องเดินหน้าแต่ถ้าเดินหน้าต่อไปเนี่ยนะครับ ผมก็บอกว่านี่จะเป็นสถานการณ์สุดท้ายที่จะเป็นจุดจบของอะไรครับของนายกรัฐมนตรีแพทองธารและจุดจบของรัฐบาลครับมันก็มาอีกเส้นนะครับคือถ้าไม่ปรับเลยเนี่ยนะครับ ไม่ปรับเลยครับมันอาจจะมาถึงจุดจบแต่อาจจะจุดจบด้วยปัญหาอื่นๆนะที่เกิดขึ้นกับตัวนายกตามที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ใช่ไหมครับตรงนี้กรอบนี้คือไม่ปรับครม.และพรรคร่วมเลยครับแต่ว่าปัญหามันจะไปรุมเร้าอยู่ที่ตัวนายกด้วยปัญหาต่างๆครับถ้าพรรคฝ่ายค้านเอาจริงนะเพราะว่าเขาก็วิจารณ์กันว่าพรรคฝ่ายค้านนั้นเอาจริงหรือเปล่าครับจะโรยเกลือจริงหรือเปล่าครับนะโรยเกลือยังไง นะโรยเกลือทางลัดหรือโรยเกลือทางอ้อมจะเอาเร็วหรือเอาช้านี่เขาก็ตามดูพรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชนอยู่นะครับว่าจะเอายังไงนะแม้แต่เรื่องของ สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยนะพรรคประชาชนก็ ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะครับ นะผมก็พูดตรงไปตรงมานะแล้วครับนะผมไม่ทราบนะครับว่า ในส่วนของคุณทักษิณเองนะครับ นะมองเรื่องนี้อย่างไรครับ นะเห็นว่ามันเป็นอันตรายเห็นว่าคนที่ออกมาประท้วงเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยนั้นมันมาด้วยการชักจูงของคนใดคนหนึ่งหรือเข้าใจผิดต่อร่างนี้หรือไม่อย่างไรครับซึ่งถ้าคิดอย่างนั้นผมว่าเป็นการคิดที่น่าจะไม่ถูกต้องนะครับนะผมเองนั้นนะก็อยู่กลางๆแล้วครับและยืนยันว่าคนที่มานั้นมาด้วยตัวของเขาเองทั้งสิ้นครับถ้าคุณทักษิณนายกแพทองธารและพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไม่จบแน่นอนครับหรือจบก็จบไม่สวยครับ อย่างที่ผมว่ามาฮะอย่าไปคิดว่ามันจะเหมือนกับ มันจะไม่เหมือนกับ MOU 44 ที่ทำให้รัฐบาลต้องยุติเอาไว้ก่อนครับด้วยเกรงว่าประชาชนจำนวนมากจะออกมาคัดค้านนะครับนะแล้วก็ไม่สามารถตอบคำชี้แจงของนักวิชาการที่ไปชี้แจงว่าถ้าเกิดเดินหน้าเรื่องนี้มันจะมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นมาบ้างครับ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมยกขึ้นมาเปรียบเทียบครับนะรัฐบาลนั้นอาจจะกลัวนะมวลชนนะที่ออกมาคัดค้านเรื่อง MOU 44 แต่อาจจะไม่กลัวมวลชนที่ออกมาคัดค้านเรื่อง Entertainment Complex ครับถ้าคิดอย่างนั้นผมถือว่าเป็นการคิดที่ผิดพลาดอย่างแน่นอนครับเพราะนี่เป็นของจริงนะครับ ประชาชนที่ออกมานั้นเป็นของจริงแน่นอนครับก็คงต้องตามดูครับว่าสมมติฐานทั้ง3ข้อของผมนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับเรื่องนี้ครับอย่าคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเสมอไปครับอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยมันก็เป็นแค่สมมติฐานที่ผมตั้งขึ้นคาดเดาขึ้นเท่านั้นเองครับส่วนการพิสูจน์นั้นก็ต้องใช้เวลาครับนะผมไม่สามารถที่จะบอกว่ามันจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้ใช้เวลาแต่อาจจะไม่นานครับหรืออาจจะนานก็ได้ครับต้องติดตามดูกันต่อไปครับครับก็พูดคุยกันไว้เท่านี้ครับนะ Entertainment Complex ปลายทางสุดท้ายของนายกและรัฐบาลครับขอบคุณและสวัสดีครับ